สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง TOMMI VLOG วันนี้เราจะเดินทางกันไปที่ช่องเย็น ช่องเย็นนั้นอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติแม่วง จังหวัดกำแพงเพชร เราก็มาถึงด่านชำระค่าธรรมเนียม ของอุทยานแล้วครับ เดี๋ยวเราไปชำระค่าธรรมเนียมกันก่อนเข้า เท่าไหร่พี่
คุณลุงสูงอายุ 60 ปีขึ้นไป
ไม่ซ้อนนี่มาคนเดียว
สองคน
ครับ เท่าไหร่ครับ
ไม่ซ้อนกี่คันไม่ซ้อนห้า
ไม่เสียค่าบริการนะคะ
เท่าไหร่ครับพี่
เข้าฟรีแนะนำให้ซื้อสเปรย์ป้องกันตัวคุ้นไปคุ้นเยอะ
คุ้นเยอะนะคะ ข้างบนน่ะเราไปเดินถ่ายรูปมันจะตอมเหมือนแมลงหวี่เลยนะคะ กัดแล้วคันนานมากค่ะ คันเป็นเดือนนะคะ ผู้สูงอายุแนะนำให้ซื้อสเปรย์ไปนะคะ เพราะว่ามัน
เราชำระค่าธรรมเนียมแล้วก็เดินทางกันต่อครับ ตรงด่านเก็บค่าธรรมเนียมก็ จะมีสเปรย์กันตัวคุ้นขายด้วยครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อมาครับ เพราะใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวก็น่าจะช่วยป้องกันได้อยู่แล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราต้องเข้าไปแวะเพื่อจะ ลงทะเบียนหรือว่าลงชื่อนะครับ ก่อนขึ้นไปที่ช่องเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในอุทยานด้านใน ตรงจุดบริการนักท่องเที่ยว ก็ขับมา อีกไม่กี่โลครับ เดี๋ยวก็จะถึงแล้วครับ ตรง จุดบริการ เดี๋ยวเรา จอดถ่ายรูปเป็น ที่ระลึกกันสักนิดนึงครับ ตรงนี้เราก็ต้องมา ลงทะเบียน อีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนจะขึ้น ครับ ขึ้นช่องเย็นครับลง ไปกลับครับ ลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็เดินทางขึ้นช่องเย็นกันได้เลยครับ
เคยมาไหมครับ
เคยพี่
เชิญ
เคยมานานแล้วนะ
เดี๋ยวนี้เราเลย
ไอ้ถ้าลมแรงๆคุ้นไม่ค่อยมีพี่
ไม่มี
เมื่อก่อนผมยังไม่รู้เลยว่ามีตัวคุ้นหรือเปล่า
กัดทั้งมันก็เหมือนยุงไง
แต่คันนานหน่อยนะ เราขับมาเรื่อยก็จะมาเจอจุดชมวิวกิ่วกระทิงก่อนครับ ผมขึ้นมานี่ฝนลงเม็ด หนักมากครับ ตอนนี้ก็เริ่มเบาแล้ว ก็จะได้บรรยากาศฝนตก สวยงาม เย็นชุ่มฉ่ำครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยครับ และเราก็มาถึงจุดชมวิวยอดโมโกจูน้อย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับ ฝนตกหมอกฟุ้งสวยๆครับ แล้วก็เจอพวกพี่ๆบิ๊กไบค์ครับ บรรยากาศชุ่มฉ่ำเย็นสบายครับ สวยงาม สวยนะพี่ อากาศอย่างเงี้ยกำลังดีเลยเนี่ย
เย็น ที่แรกมาก็เย็นแล้วนะพอเจอฝนหนาว
ดีแล้วพี่ไม่ต้องกลัว พี่เปียกถนนมาล้างรถพอดี เราก็เดินทางไปกันต่อ จุดหมายปลายทางของเรา คือจุดยอดสุด ตรงจุดชมวิวช่องเย็นครับ ตอนนี้หมอกก็ฟุ้งตลอดทางครับ ขี่รถนี่สบายหูสบายตาแบบ สูดอากาศสดชื่นสุดๆครับ แถมอากาศเย็นมากด้วยครับ ฝนตกนี่หนาวเลยครับ ก็คือผมใส่ชุดกันฝนนี่ก็เอาไม่อยู่ครับ ฝนทะลุเลย ตกหนักมากครับ เพิ่งจะเบา เราก็ เดินทางมาถึงจุดชมวิวช่องเย็นแล้วก็ลานกลางเต็นท์ วันนี้เรามาวันธรรมดาก็ยังมีคนเยอะครับ เนี่ยคนมากางเต็นท์เยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวเราจอดรถก่อนครับ
เหนือไม่เขาก็โค้งอะมันธรรมชาติมัน
เมื่อก่อนมันมีป้ายตรงนี้เขาออกไปแล้วมั้งที่เป็นทางอะไรสักอย่าง
ไปได้ใช่ไหม
เขาจะทำทางไปออกอุ้มผางอะ ใช่แล้วมันมีป้ายอยู่เหมือนเขารื้อออกไปแล้ว
โอ้ใช่ที่ทางล้างอ่ะทางล้าง
เนี่ยป้ายมันอยู่ตรงเนี้ยมันมีแบบให้ถ่ายนะพี่ว่าเขตติดต่ออะไรตากอะไรนะ
อ๋อไปทะลุจังหวัดตาก
ใช่อุ้มผางเลยอะ
อ๋ออุ้มผางแล้วก็แม่สอด
เหมือนเขา
นะ
ใช่ใช่เหมือนเขาสร้างไปแบบได้ครึ่งหนึ่งหรือได้เท่าไหร่เงี้ย
แล้วก็หยุดล้มเลิกก่อน
ใช่
นี่ทางยังใหม่คิดเลย
ใช่ใช่พี่แต่ปกติมันจะมีมันคนเขามาถ่ายรูปกันนะผมมาน่าจะหลายปีแล้วอะ มันจะมีป้ายบอกเลยนะว่าเป็นเหมือนทางไปนั่นนะ
โหถ้าทางเสร็จนี่ น่าลงไปเลยเนี่ย
เขาน่าจะมีอะไรที่ไม่ทำนี่แหละ มันมีสัตว์ป่าหรืออะไรเยอะทาง
ไม่อยากจะไปรบกวน ธรรมชาติ
เนี่ยปกติมันจะมีป้ายตรงเนี้ย เดี๋ยวเรา เดินไปถ่ายรูปตรงป้ายช่องเย็นกันครับ แล้วก็ชมวิวเพลินๆ เนี่ยวันนี้คนมากางเต็นท์เยอะมากเลยครับ เรามาแบบ one day trip ครับ ขึ้นมาถึงนี่แล้วก็ กลับครับ เหมือนมาขี่รถเล่น ชิวๆครับ เราต้องเดินทางกลับกันแล้วครับ สำหรับคลิปต่อไปเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยครับ